สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันพุธนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในบรรยากาศสบายๆอีกทีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่หลังโรงเรียนสองภาษานะคะ โรงเรียนนานาชาติค่ะ ก็วันนี้เราเรามาอยู่ที่นี่เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ ดูจากสีท้องฟ้าในวันนี้นะคะ ต้องมาตอนเย็นค่ะ ถึงจะสามารถยืนอยู่กลางแจ้งแบบนี้ได้นะคะ เพราะไม่งั้นเราก็จะแบบไหม้ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้มาคุยกันพอดี ไปเจอไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ที่แบบว่าเขาอ่ะบอกว่าราคาที่ดินบ้านฉางเนี่ยพุ่งสูงไปถึงไร่ละสามสิบล้านนะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่าพอเจอแบบนั้นก็เข้าไปฟังในคลิปนะคะ ก็ก็เลยเห็นว่าเออโอกาสมัน เห็นว่าราคาที่ที่เขาพูดนะคะบางทีนะปัจจุบันนะมันอาจจะเป็นราคาที่ เป็นเฉพาะบางส่วนเนาะเป็นเฉพาะบางส่วนในที่นี้ก็หมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าสามสิบล้านนี่คือทั่วบ้านฉางเลยก็เป็นไปไม่ได้บอกได้เลยค่ะว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าปัจจุบันน่ะอย่างตัวเรนูขายที่ดินอยู่ในบ้านฉางหลายๆแปลงในเพจเราก็โพสต์หลายๆแปลงในพื้นที่บ้านฉางยังไม่มีแปลงไหนเลยนะคะที่จะเป็นไร่ละสามสิบล้านเนาะแต่ว่าโอกาสเป็นไปได้ไหมก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แน่นอนค่ะแต่ว่าเราแค่บอกไม่ได้ว่าจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนหรือจะเป็นช่วงไหนที่ราคาสามสิบล้านจะมาถึงนะคะดังนั้นท่านไหนที่มีที่ดินอยู่ที่บ้านฉางอยู่แล้วนะคะถือให้นานถือให้ยาวพอนะคะยังไงสามสิบล้านมาถึงแน่นอนค่ะแต่ณตอนนี้ค่ะเรามาเล่ากันก่อนว่าความเป็นมาความเป็นไปที่ที่ดินมันจะพุ่งสูงขึ้นนะคะมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอย่างที่ดินบ้านฉางอะค่ะณปัจจุบันนะคะต้องบอกได้เลยค่ะว่าถ้าเทียบกับพื้นที่อื่นๆพื้นที่อื่นๆในจังหวัดเออในอำเภออื่นๆนะคะอาจจะเป็นราคาที่อาจจะเป็นราคาที่เรียกได้ว่าเป็นราคาที่สูงนะคะบางท่านหรือบางท่านหรือนักลงทุนหลายๆคนนะคะอาจจะบอกว่าเป็นราคาที่จับต้องไม่ได้เป็นราคาที่ไม่กล้าซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความเป็นจริง แล้วเนี่ยในความเป็นจริงอะนะคะเราก็ถ้าเรามาเทียบอัตราการเติบโตหรือความเป็นไปได้ในการที่ราคามันจะพุ่งสูงขึ้นหรือราคาเฉลี่ยที่มันพุ่งสูงขึ้นนะคะก็ยังมีก็ยังมีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้หรือเรียกอีกมุมหนึ่งก็คือว่าก็เป็นราคาที่น่าเสี่ยงน่าซื้อและก็น่าลงทุนนะคะถึงแม้ว่าราคาต่อไร่มันจะสูงขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อ ห้าหก ปีก่อนนะเนาะแต่ว่า พอสมมุติว่าเรานึกถึงสี่หรือห้าปีก่อนก่อนโควิดก็ได้ค่ะว่าราคาเนี่ยมันเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ต้องเอ่อราคาเฉลี่ยของที่ดินบ้านฉางนะคะถ้าเป็นก่อนโควิดเนาะ เรายังพอหาไร่ละประมาณสองล้านห้าหรือสามล้านได้โดยเป็นราคาที่เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะไม่ใช่ที่ดินแปลงเล็กเนาะถ้าเป็นที่ดินแปลงเล็กเนี่ยต้องบอกได้เลยค่ะว่าถ้าใครเจอสามล้านห้าขึ้นไปเนี่ย ไม่ถึงสี่ล้านเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยก็ต้องรีบซื้อเอาไว้นะคะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นราคาที่เป็นแบบว่าไร่เดียวอย่างเงี้ยค่ะถ้าปัจจุบันเนี่ยไร่เดียวเนี่ยก็จะ เฉลี่ยขึ้นไปที่ห้าล้านกว่าแล้วเนาะถ้าเกิด คือถ้าในปัจจุบันเนาะคือที่เป็นราคาตลาดนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีบางที่หรืออาจจะมีบาง บางเจ้าของหรือบางทำเลที่เราสามารถหาราคาได้ต่ำอยู่แต่ว่าอย่างเช่นแปลงนี้ <laughs> แปลงนี้ราคาเฉลี่ยตารางวาละ เก้าพัน นะคะแต่ว่าเพียงแต่อยู่ในซอยคำว่าอยู่ในซอยหมายความว่าพอที่ดินเป็นอยู่ในซอยใช่ไหมคะมันก็จะเหมาะกับการทำที่พักอาศัยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำการค้าแบบนี้ค่ะจะเป็นทำบ้านเพื่ออยู่อาศัยอย่างเดียวนะคะทำให้ข้อมันก็จะมีข้อจำกัดหรือมันจะมีการจำกัดจำนวนกลุ่มลูกค้าที่จะมาซื้อค่ะทำให้แปลงนี้ก็ยังอยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนกระทั่งถึงณตอนนี้นะคะเราก็ยังรออยู่ว่าจะมีลูกค้า ที่เขากำลังหาที่สร้างบ้านเข้ามาดูแล้วก็ชอบนะคะแล้วก็เราก็พร้อมโอนให้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะโอเคเรากลับมาที่เรื่องของที่ดินบ้านฉางอีกทีนึงนะคะที่ดินบ้านฉางในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้นะคะ บ้านฉางเนี่ยถ้ามองภาพกว้างๆเนี่ยเราจะมองว่าพิกัดของบ้านฉางจะเป็นเหมือนไข่ดาวเนาะไข่ดาวในที่นี้ก็คือขนาบขนาบสองข้างด้วยโปรเจกต์ใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆเลยก็คือฝั่งขวาสมมติหันหน้าไปทะเล ฝั่งขวาจะเป็น สนามบินอู่ตะเภาซึ่งมีแนวโน้มในการที่จะเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการหรือยังไม่ได้เปิดใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะทำให้ปัจจุบันเนี่ยเที่ยวบินก็ยังไม่เยอะเพียงพอนะคะเที่ยวบินก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าอนาคตพอเปิดให้เป็นสนามบินนานาชาติอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เที่ยวบินก็จะไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยเที่ยวอยู่แล้วในแต่ละวันนะคะพอเป็นเที่ยวบินมาที่ร้อยเที่ยวเนี่ยคิดดูว่าจำนวนผู้โดยสารจำนวนรถรับส่งจำนวนการขนส่งจะมากแค่ไหนอันนี้คือโครงการด้านขวาของบ้านฉางนะคะส่วนโครงการด้านซ้ายของบ้านฉางก็จะประกอบไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรม เอเชียนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็กำลังจะมีสมาร์ทปาร์คเกิดขึ้นอีกอันนึงนะคะทำให้แบบ ฝั่งซ้ายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เติบโตอยู่แล้วมีจำนวนผู้คนมีจำนวน เจ้าหน้าที่มีจำนวนพนักงานที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมากมายมหาศาลเกินเกินพันเกินหมื่นคนอยู่แล้วนะคะทำให้บริเวณฝั่งซ้ายอะค่ะนอกจากจะมีผู้คนเยอะยังมีการขนส่งยังมีรถเทรลเลอร์ยังมีรถต่างๆเข้าไปในพื้นที่ของ นิคมอุตสาหกรรมอะค่ะและก็ในอนาคตอันใกล้ก็จะมี การขนส่งทางรถไฟที่จะขยายเข้าไปยังนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดปัจจุบันนะคะรถไฟอ่ะมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าจำนวนเที่ยวหรือจำนวน จำนวน จำนวนการขนส่งต่อวันเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าอนาคตก็อาจจะมีมากขึ้นนะคะโดยเพราะว่าการขนส่งทางรถไฟก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างการขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ขนถ่ายสินค้าจากนิคมมาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบังไปยังท่าเรือกรุงเทพแบบนี้ค่ะโดยใช้เส้นทางของทางรถไฟนะคะเพื่อให้ประหยัดค่าขนส่งที่มากขึ้นนี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าบ้านฉางอยู่ตรงกลางขนาบข้างสองข้างด้วยโปรเจกต์ใหญ่ๆยังไงก็แล้วแต่ในพื้นที่บ้านฉางราคาที่ดินหรือว่าการอยู่อาศัยชุมชนก็จะหนาแน่นมากยิ่งขึ้นการอยู่อาศัยก็จะมากยิ่งขึ้นการทำธุรกิจการค้าต่างๆก็จะมากยิ่งขึ้น ราคาที่ตั้งเอาไว้ที่สามสิบล้านต่อไร่ไม่เกินจริงแน่นอนค่ะแต่เพียงแต่ว่าไม่รู้ตอนไหนแต่ณปัจจุบันนะคะต้องบอกไว้เลยค่ะว่าราคาที่ดินที่เป็นไร่ละสามสิบล้านมีไหมมีนะคะเป็นที่ดินที่ติดทะเล เป็นที่ดินที่อยู่ริมทะเลเลยเดินลงหาดได้อย่างเช่นเรนูก็มีที่ดินแปลงหนึ่งเหมือนกันอยู่บริเวณหาดพะยูนอยู่ใกล้ๆกับโรงแรม บ้านฉาง อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเพพลามีหนึ่งไร่ค่ะราคาที่สี่สิบห้าล้านแต่นั้นก็จะมีบ้านพักอยู่ด้วยนะคะซึ่งด้านหลังอ่ะจะเป็นหาดพะยูนเลยด้านหน้าก็จะเป็นถนนเลียบทะเลนี่แหละค่ะก็เลยบอกได้เลยค่ะว่าถ้าที่ดินไร่ละสามสิบล้านมีไหมปัจจุบันมีอาจจะมากกว่าด้วยนะคะแต่ว่านั่นแหละค่ะก็เป็นพื้นที่เฉพาะพื้นที่พิเศษพื้นที่ที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวย ด้านหลังติดทะเลด้านหน้าเป็นถนนอย่างเงี้ยค่ะหรือ อีกแบบนึงถ้าเกิดเจอถามว่ามีอีกไหมถ้าเป็นที่ดินไร่ละสามสิบมีถ้าอยู่ริมถนนสุขุมวิทแบบนี้ค่ะอยู่ริมถนนสุขุมวิทที่เป็นพื้นที่ใจกลางเมืองของบ้านฉางก็มีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องไปดูอีกทีนึงว่าปัจจุบันนะคะพื้นที่มันมันครบไร่จริงไหมหน้ากว้างเท่าไหร่อะค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องของราคาที่ดินปัจจุบันนะคะคือเวลาที่ เวลาที่เราเห็นในคลิปอะค่ะที่เขาพูดถึงอะค่ะความเป็นไปได้มีค่อนข้างสูงแล้วก็ราคาณปัจจุบันนะคะบอกว่าสามสิบมีไหมมีแต่ไม่ใช่ทุกที่แต่ไม่ใช่ราคาเฉลี่ยแล้วก็ไม่ใช่ราคาตลาดนะคะเป็นราคาของพื้นที่ที่สามารถทำธุรกิจเป็นราคาของพื้นที่หรือที่ดินที่สามารถทำ ธุรกิจที่ก่อให้เกิดมูลค่าที่มากมายมหาศาลได้มากกว่าสามสิบล้านค่ะไม่ใช่ที่ดินปกติทั่วๆไปหรือไม่ใช่ที่ดินในซอยไม่ใช่ที่ดินที่ติดถนนพลาไม่ใช่แบบนั้นค่ะเป็นที่ดินที่เจ้าของที่ดินมองแล้วว่าโอเคถ้าคุณซื้อราคานี้คุณต้องไปทำคอนโดคุณต้องไปทำโรงแรมคุณต้องไปทำอพาร์ตเมนต์ที่เป็น service apartment แบบนี้ค่ะถึงจะสามารถทำให้ราคาที่ดินเปล่าสามสิบล้านมันสร้างมูลค่าเพิ่มได้มันทำกำไรได้นะคะนี่คือเป็นราคาของที่ดินที่บ้านฉางนะคะมีหลากหลายพื้นที่ที่สามารถทำธุรกิจหรือสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะคะหรืออีกมุมหนึ่งที่ดินถ้าเกิดจะได้ราคาสามสิบล้านในปัจจุบันคือเป็นราคาของที่ดินที่มีอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วสามารถทำเงินต่อได้เลยสามารถเอาอพาร์ตเมนต์นั่นนะไปสร้างเงินต่อได้อันนั้นก็จะมีได้เหมือนกันนะคะดังนั้น ในคลิปที่เดี๋ยวจะใส่คลิปไอเนี้ยใส่ไว้ในลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้นะคะเผื่อท่านไหนที่อยากอยากลองไปดูว่าคลิปได้วิเคราะห์ราคาที่ดินบ้านฉางไว้อย่างไร คลิปได้วิเคราะห์ความเจริญเติบโตหรือความเป็นไปได้ของราคาที่ดินในบ้านฉางไว้อย่างไรค่ะเผื่อหลายๆท่านกำลังตัดสินใจที่จะซื้อที่ดินหรือหลายๆท่านกำลังจะตัดสินใจที่จะลงทุนที่ดิน ในแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้ค่ะก็ฝากพื้นที่บ้านฉางไว้ด้วยนะคะเพราะพื้นที่บ้านฉางมีโอกาสมากมายมหาศาลหรือถ้าเฉพาะไม่ใช่พื้นที่บ้านฉางพื้นที่อื่นๆในระยองค่ะก็มีโอกาสในการที่จะราคา สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะไม่อย่างอย่างเช่นบ้านฉางเป็นอีกอันนึงที่เรนูแนะนำเลยนะคะถึงแม้ว่าราคาต่อไร่เนี่ยมันอาจจะสูงไปแล้วหรืออีกที่หนึ่งก็คือนิคมพัฒนาก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันในการที่ราคามันจะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่านิคมพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของโรงงานอุตสาหกรรมเป็นพื้นที่ที่ ต่างชาติเข้ามาลงทุนด้วยสิทธิของ บี โอ ไอ ด้วยสิทธิของ อี อี ซี แบบนี้ค่ะทำให้พื้นที่นิคมพัฒนาปัจจุบันเนี่ยราคาก็จะปรับสูงขึ้นค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันค่ะแต่ถ้าเทียบราคาเฉลี่ยต่อไร่แล้ว ที่นิคมพัฒนายังมีราคาเฉลี่ยต่อไร่ที่ต่ำกว่าที่บ้านฉางที่บ้านฉางจะยังคงมีพื้นที่ที่ยังคงมีราคาที่สูงกว่าแต่ถ้าใครสนใจราคาราคาที่เป็นราคาถูกนะคะเรนูมีราคาไร่ละหนึ่งล้านแปดนะคะแต่เอกสารสิทธิ์เป็นเป็นนสสามนะคะสามารถที่จะซื้อแล้วก็เก็บไว้กินกำไรระยะยาวได้คือถือไว้ยาวๆอะค่ะเพราะว่าเป็นนสสามแล้วเนาะโอกาสที่จะเป็นโฉนดก็มีมากขึ้นเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ค่ะแต่ว่าจะรอระยะเวลานานแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายด้วยเหมือนกันค่ะใครสนใจที่จะซื้อที่ดินเก็บก็ฝากที่ดินนสสามไว้ด้วยนะคะไร่ละล้านแปดค่ะมีอยู่แถว สำนักทอนค่ะมีอยู่สามไร่นะคะหรือถ้าท่านไหนอยากได้ที่ดินเพื่อจะเอาไปทำเป็น เช่นโกดังสินค้าเอาไปปลูกผักหรือเอาไปทำกิจกรรมยามว่างวันเสาร์อาทิตย์หรือจะเอาไปปลูกกระต๊อบก็ได้หรือจะไปปลูกเป็นห้องพักรายวันห้องพักรายเดือนให้สำหรับพนักงานหรือสำหรับคนที่มาทำงานในเขตพื้นที่บ้านฉางแบบนี้ค่ะก็จะสามารถใช้พื้นที่ที่เป็นเอกสารสิทธิ์ที่เป็นภบทห้าได้นะคะเพราะว่าเอกสารสิทธิ์ที่เป็นภบทห้าปัจจุบันเนี่ยราคาต่อไร่อยู่ที่ประมาณไม่เกินล้านห้าหรือล้านหกหรือไม่เกินสองล้านประมาณนี้ค่ะในบางทำเลที่มีไฟฟ้าหรือมีประปาหรือมีถนนคอนกรีตไปแล้วก็อาจจะราคาสูงหน่อยแต่ไม่เกินสองล้านต่อไร่พื้นที่ภบทห้าตรงนี้สามารถทำธุรกิจได้เลยคือสามารถไปทำเป็นโกดังให้เช่าสามารถทำเป็นห้องพักให้เช่าได้เก็บ เราซื้อที่ดินมาแม้ว่าสิทธิ์มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราสามารถทำบ้านเช่าเพื่อจะเก็บค่าเช่าได้รายเดือนทำกำไรทำรายได้ให้เรารายเดือนได้นะคะเพราะว่าภบทห้าในพื้นที่บ้านฉางค่ะเป็นภบทห้าที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยในปัจจุบันปลอดภัยต่อโครงการของรัฐปลอดภัยต่อการสร้างที่อยู่ทำกินแบบนี้ค่ะใครที่สนใจที่ดินภบทห้าก็ติดต่อเรามาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรามีหลายทำเลหลายขนาดมีขนาดตั้งแต่ร้อยตารางวาขึ้นไปจนกระทั่งถึงประมาณสิบกว่าไร่ได้นะคะหรือยี่สิบกว่าไร่ก็หาให้ได้เช่นเดียวกันค่ะในราคาถ้าเกิดเป็นหลายๆไร่นี่ก็ไร่ละไม่เกินหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะสำหรับที่ดินภบทห้าในพื้นที่บ้านฉางนะคะก็สนใจแบบไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะยังไงก็แล้วแต่ค่ะพื้นที่บ้านฉางก็เป็นพื้นที่ที่น่าลงทุนเป็นพื้นที่ที่น่าจะ ซื้อที่ดินเก็บไว้ในระยะยาวได้นะคะ ยิ่งมีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ข่าวมาแว่วๆนะคะ ได้ข่าวมาแว่วๆในที่นี้ก็คือหมายความว่ามีการโอนที่ดินแล้วในก่อนสงกรานต์มันมันเป็นวันที่เรนูไปทำ ไปโอนที่ดินมาเหมือนกันเนาะในก่อนสงกรานต์เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ ในเส้น ในถนนจากถนนสุขุมวิทเป็นเส้นที่ลงหาดพลาด้านขวามือเป็นสนามบินอู่ตะเภาอะค่ะด้านซ้ายมือที่อยู่ถัดจากโครงการ เอื้ออาทรเนาะตรงนั้นเวิ้งนั้นนะคะพื้นที่หลายไร่เหมือนกันน่าจะไม่แน่ใจว่าเกือบเกือบห้าสิบไร่หรือเปล่า มีคนกว้านซื้อไปแล้วค่ะได้ยินข่าวมาเป็นข่าวโคมลอยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเห็นว่าจะทำเป็น Entertainment Complex ซึ่งก็เป็นการทำโครงการไว้เพื่อรองรับกับ เป็นโครงการเพื่อรองรับกับการขยายตัวของสนามบินอู่ตะเภาด้วยเช่นเดียวกันค่ะพื้นที่ตรงนั้นก็ถูกกว้านซื้อไปแล้วในราคาไร่ละ เจ็ดจุดห้า ล้านนะคะเป็นแปลงใหญ่เลยแล้วก็เป็นด้านหน้าเนี่ยติดกับถนน สายกมสิบหกซึ่งด้านขวาเป็นสนามบินอู่ตะเภาเป็นพื้นที่สนามบินอู่ตะเภานะคะแล้วก็ขับตรงไปสุดท้ายก็จะไปสิ้นสุดที่หาดพลานะคะตรงนั้นนะคะถูกกว้านซื้อไปแล้วนะคะก็คิดว่าในระยะอันใกล้เนี่ยก็จะเห็นเป็นโครงการเป็นรูปเป็นร่างเกิดขึ้นนะคะสำหรับในพื้นที่บ้านฉางเนาะ นั่นแหละค่ะเลยทำให้แบบ บ้านฉางปัจจุบันก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆมีข่าวออกมาเรื่อยๆเรื่องเกี่ยวกับราคาไม่ทราบว่าจะเป็นการปั่นราคากันหรือไม่นะคะแต่ว่าที่สำคัญคือณปัจจุบันนะคะ ราคาที่ขายอยู่ก็จะมีราคาตั้งแต่ สามล้านห้า สี่ล้านห้าล้านหกล้านห้าแบบนี้ค่ะที่ในมือที่เราถืออยู่เนาะก็จะมีประมาณนี้ท่านไหนที่สนใจขนาดเท่าไหร่ซื้อไปเพื่อวัตถุประสงค์ใดๆก็ปรึกษาเราได้ถามสอบถามเรามาได้นะคะเรามีหลายขนาดหลายทำเลให้เลือกเช่นเดียวกันค่ะแต่สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินทำบ้านนะคะเราก็แนะนำแปลงนี้นะคะอยู่หลังโรงเรียนสองภาษา เราแบ่งเป็นโฉนดเรียบร้อยแล้วขนาดเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยสิบตารางวาแปลงนี้ค่ะที่อยู่มองเห็นอยู่ที่มีเสาสีแดงเป็นท่อดับเพลิงตรงนี้ค่ะเป็นท่อประปาเนาะเราขยายเขตประปามาให้ถึงหน้าแปลงแล้วทุกๆแปลงนะคะแปลงนี้เนื้อที่สองร้อยสิบตารางวานะคะราคาอยู่ที่ แปลงนี้เนื่องจากได้ถนนสองฝั่งเราก็ให้ราคาพิเศษไปที่ไร่แปลงละสองล้านนะคะส่วนแปลงอื่นๆเราให้ราคาอยู่ที่ตารางวาละ เก้าพัน ค่ะท่านไหนที่มองหาที่ดินสร้างบ้านท่านไหนที่มองหาซื้อที่ดินเพื่อจะเก็บไว้ระยะยาวอะค่ะก็ตรงนี้ก็แนะนำด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีอยู่ห้าแปลงให้เลือกนะคะสนใจแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้เดี๋ยวเราก็จะใส่ขนาดแปลงแล้วก็ ตัวราคาไว้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะสำหรับราคาของที่ดินแปลงนี้แล้วก็ผังแปลงของที่ดินแปลงนี้นะคะแล้วก็เราก็จะใส่คอมเมนต์ใส่ เขาเรียกเลยนะคะลิงก์ของคลิปที่มาที่ไปของราคาไร่ละสามสิบล้านเอาไว้ให้ด้วยค่ะเผื่อท่านไหนจะลองไปฟังดูเพื่อจะวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของราคาที่ดินบ้านฉางอีกทีหนึ่งนะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมในวันนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ